สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสองสไลด์บรรณาสู้หนึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ เป็นมื้ออันสุดท้ายเนาะพี่น้องที่เฮาอั่นเก็บกู้เนาะก็เลยมาปั่นอีกเนาะพี่น้อง เฮาเก็บกู้เรียบร้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้แหละแล้วแต่คาบเช้าเนาะกู้ เกี่ยวนั่นแล้วแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเกี่ยวนะมื้อนี้ก็เลยมากู้ กู้มาหน้าตรงนี้นะกู้มาหน้าแคมบ้านเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นน่ะมันบ่มีเถียงเนาะพี่น้องแล้วก็ไร่นามันมีน้ำอ่างไว้มันบ่มีบ่อนกองเนาะ ก็เลยหาบข้ามฮ่องมาใส่รถไถแก่มานาแคมบ้านมาปั่นอยู่พี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ พยายามกวมส่วนปั่นเลยนะพี่น้องเพราะว่าไกลหลายเนาะบ่มีคนเผา เพิ่นก็เลยว่าปั่นเลยซะเพิ่นนะ ปั่นคาบแลงเลยนะพี่น้องคนแล้วคาบเช้าปั่นคาบแลงเลย มาเบิ่งเนาะพี่น้องหน้าทงนี้สิได้จักสอบเนาะแต่ละทงน่ะยังเบิดเด้อพี่น้องเพราะว่า รถมันยังไปบ่ได้เนาะพี่น้องหนทางมันยังยากเนาะรถไถรถปั่นไปบ่ได้เนาะพี่น้องดินมันหล่มเนาะ ดินมันหล่มแห้งเนาะพี่น้อง อีกประมาณทิศหนึ่งสองทิศยังบ่แห้งรถยังไปยากเนาะพี่น้องคำหาบ่แปลงแปลงก็ยังสิไปยากน้ำอังคาไร่นาเพียง หน้าแข้งเพียงเพียงพี่น้องย้านรถคาแน่เนาะจนท่าอั่นทางรถไปสำบายพู้นเนาะพี่น้อง จึงท่าปั่นซุมนั้น <laughs> ซุมไกลกว่าหมู่นะ ปั่นแถวไกลได้นะอันนี้ธงนี้นะหามาพี่ซื่อเด้อพี่น้องจั่งได้ปั่นก่อนนะ นี่พี่น้อง รถปั่น เฮ็ดไปแม่จะเฮ็ดไปอะ บ่อันนี้ก็ได้แม่ถ่ายอิงใส่จักหน่อยมันหลุดเขามันสินี่ปานทองก็มาเด้องานนี้ อ่ะสบายดี เอฟ ซี ดู <laughs> สบายดี เอฟ ซี หน้าเพิ่นยังไกลเด้อพี่น้องรถเขาบ่ได้กันกับท่านละปั่นคือกันได้หน้าเพิ่นน่ะ
เก็บแบกสูตรพญายปอกนี่
มื้อนี้คนงานน้อยเด้อพี่น้อง
ยินบ่ปาน แกมาโลด
มาแก่ข้าวซอยแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่น
แกเขามาบ้านโลดปันบ้าน
แก่ข้าวมาบ้าน พี่น้อง
ไปอยู่กูไปหัวเพิ่น
ปูแยงเลยเด้อ
คืออีตาไซ
ปูแยงปูยัง
มันถือมันยิ่งลุ่มมันสี่คน
<laughs> โซเหลเรื่องเพียง
มันคือซึมจืดจืดนั่น
แน่
สุจะสูบบ่เป็น
ผู้ดีแล้วจะนอนปฏิแจเขาเขามาบ่ได้
ว่าสิได้แบกได้สูบติดรถ นี่เนาะพี่น้องปูแยง เตรียมคนมีทั้งข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง เออข้าวเหนียว อ้าว มาเบิ่งเนาะงานมาสรุปหน้าให้นี่ว่าสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง
แปดสิบสอบกากระต่ายนี่นะ
แปดสิบสองกากระต่าย <laughs> เบิ่งเขาด้วยมันสิฮอดแปดสิบสองอยู่
ขายเบิดนี่
อีพ่อสิเจ้าขายสอบหกสิบพันแม่นแหละซื้อบ่
จะหมอนะเรื่องเป็นนั่นน่ะ
จักของเรียนปนกันนะ
เรียนพิษ
ธรรมดาหูจักว่าสิ
อ้าว
โอ้ยลืมแล้วลืมเอาหมวกเอา
เขาเจ้าเด้อแถวอันขึ้นไปนะ เออแถวทางหน้าเขาเจ้า เออเรียนเดียวแล้ว ปั้นข้าวปั้นข้าวเจ้าข้าวโดยก่อน
ก็ถาพึ่งกระสอบแล้วก่อน ถาพึ่งกระสอบด้วยที่งานนั่นปากกา ซาซาสิบ่ว่านะ
ค้นข่าวให้หน่อย มามาค้นมานี่นะ ลุยเด็กเจ้าน่ะเสียแล้วแม่นแล้วเด็กเจ้าน่ะเสียหลายคนเด้อเด็กเจ้า เด็กคนเขาเจ้านะ อันเด้ว่าแต่เสียมาแล้ว ว่าแต่มันเสียมาแล้ว
เพื่อนสิไปเองเบิดบัดนี้
มื้ออื่นสิไปเองเบิดบ่
บ้านเขากันทีกู
นี่เนาะพี่น้อง
มาหน้าประวัติก็ให้กูมา
<laughs> มาเองแล้วบ่ได้เจ้าบ่มาเองนะ
ไอ้ลูกมา
แกเรียกว่าไปมาเขาอยู่เผาเผาแกเผาก้าวไปไหนแกมากกับไปกินเขาอยู่อ่ะ
นี่เนาะพี่น้อง
นี่ลุงเอารถมา
เอ้าบ่
เดี๋ยวนะ
<laughs> เอาทำแม่ถาโต้งเห็นบ่นั่งถาอยู่นี่ อย่าคืออะไรไข่หย่อเลยตับมันวะ
ตามเลยนั่งไปเตยคือมัน
บ้านเขามานี่ทะเลปีเดียวมีแต่ปีนี่แต่คนนางโตนี่
<laughs> นั่งถาโต้งแหละ
พระเจ้าเพิ่นเลยเรียนเลย
เขาเจ้าแล้วอันเอาผาตะอันผาตั้งกันไว้นะแถวเดียว
เอาว่าเนาะพระเจ้าผู้ใดเศร้าสอบ
ถึงว่าอังกฤษเนี่ยก็จะเคลียร์ไปมีคนต่ออีกอยู่โอ้ย
เอ้ของมันแขกกันนะ
เออ
เดี๋ยวหกสิบ
เออ
ไปอีกทางไหนไปแล้ว
<laughs> อย่าสู่โซเลกอย่าสู่พิษกันอย่าปันเขาได้ผัวกับเมียเจ้าเพิ่นน่ะ <laughs> ปันเขามันแล้วก่อนได้
ต้องน้องไม่พูดได้ ตกน้องก็ได้พูดได้
<laughs> อ้าวอ้าวถอยมาอีกเนาะพี่น้อง ปั้นข้าวเจ้าก่อน ในรถกัน ถอยรถถอยรถ
คนลงกันหันสบายแต่บ่หัวแบ่งทางกันนะ
ค้นลงแต่รถอีกเนาะพี่น้อง แบกเบือกละสอบแล้วเด้อสองบางก็ต้องสองสอบ <laughs> บ่มีพันลมอ้อย บ่มีพันเฮ็ดตีเป็นรอย
พี่เราก็ลงอันนี้
เฮ็ดคือนะ
เกี่ยวนี่
ตัวที่สอง
เนาะพี่น้อง
กูจะนั้นหากทหารนั้น
นั่นแถวโน่นก็ยังมีน้ำนะแถวโน่น
งานปั่น
แล้วอยู่ดอก
ขอยานว่าเขามีรุ่นนั้นเกี่ยวออกแล้วยาน
เอาพี่น้องคนเรียบร้อย บ่ทอปีกายสมจักแม่นแหละเอ้ย เขาว่าเบานะเขามีรีบ <laughs> ห่างๆนะน้ำน้ำพื้นจะซื้อได้แม่นแหละเอ้ย
นะนะของเกี่ยว
เขาบ่ทันละแหงครับ ลุยพี่น้องมานี่นะ มาถามเบิ่งผลงานของนาทงนี้เนาะว่าสิได้จักสอบ แล้วมาสรุปกันแต่ละทง
เอ้ยความรู้เราเขาว่าไงนะ
เอาเด้อ เอาเทื่อละสอบ
เฮ้ย
เอาเพื่องกับจัมโบ้
จับตัวว่าเขาจ้า
จับคนละข้าง มาทอก เออ เออพี่น้อง
เอา
<laughs> น้องปานทองมาซอยเพราะว่าหน้าเพิ่นยังบ่ทันได้ปั่นเนาะรถหน้าเพิ่นไกลทางรถไปก็ยากกว่าทางหน้าสะเลอยู่
โอ้บอกไปเลย ไปซื้ออะไรไปซื้อผักกาด
เอ้าลุยวู้ใส่แว่นตาพร้อมได้คนคนปั่นน่ะ เฮ็ดแล้ววันนี้นะ พี่น้องไงกลุ่มๆ ปั่นแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ไงกลุ่มๆเด้อ เบิ่งดูคนปั่นเขา ใส่แว่นตา น้องพี่น้อง ลุยจ้าลุย ตายเสียงดังนะเด้อพี่น้อง อยู่ไกลจ้า ไปโอ้ปานทอง ย่างทักทางแล้ววะ ลุยนะพี่น้อง ข้าเดียวสิเบิดแล้วเขาเจ้า เขาว่าร้ายเป็นไดบ่ทอปีกายสำจักพี่น้องเอ้ย มัดไปนำเด้อพี่น้อง นี่ ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหอมมะลิเนาะเฮาก็ได้ หาสอบเด้อพี่น้อง นี่ โอ้เก่งเว้ยปานทอง ไปเนาะ เขียนเขียนชื่อไว้พร้อมเด้อพี่น้องอย่ามันหลงอย่ามันปนกัน ยังลุยอยู่ทางนั้น เบิดแล้วเนาะพี่น้องข้าวเจ้า ต่อไปก็จะเป็นข้าวเหนียว มาแล้วมาสรุปผลงานบัดเดียวเนาะพี่น้องว่ามันสิได้จักสอบ เห็นได้ไว้บ่ เอาเด้อน้ำนะจะได้กะติกได้แป๊บซี่ในกะตาจะไปถอดกินเลย
หน้ามืด
ฮะ
หน้าร่า
น่าไล่ให้ได้ไปนั่งกินแป๊บซี่ในกะตาน่ะกับกระเจ้าตั้งน้ำก่อนใส่ หน้ามืดหน้าล่าแล้วพี่น้องสิเป็นวินหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้ว ถอกน้ำออกเลย ถอกน้ำออกเอาเดี๋ยวเอากระน้ำก้อนในกระติกน่ะถอกกิมรอด แป๊บซี่ในถุงยาง จับเอาจ้องเอาเลย แป๊บซี่ถุงยางแดงน่ะเออ เห็นไหมพี่น้องค่ะ เขาจะมัดไว้เรียบร้อยนะพี่น้อง เป็นวินหนึ่ง <laughs> หนาไล่เพิ่นว่ามันตากแดดเนาะพี่น้อง ดูเฟือง อ้าวเฮ็ด ใส่รอด เป็นวินหนึ่งมันถอดแห้งนะพี่น้องอ้าวแห้งแห้งบ่ล่ม อ่ะกินให้มันมีแห้ง <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วนะ พี่น้ามาดูป่ะเนี่ย ฮ่า เขาใกล้สิแล้วแล้วเป็นวินหนึ่ง พี่น้องพี่น้อง พี่น้องบ่เหงื่อ คนเขาซอยก็เจ้าพี่น้องเหือลางเหือไหล จะน้อยมาสรุปผลงานนะพี่น้อง เอานั่นเด้อ น้องนั่งคีบมาเป็นวินเลยเห็นบ่นี่นอนอะไรอยู่
ไปเป็นวิ่นแหละ
<laughs> พี่น้อง มันเอาเพิ่นใส่เสื้อเอาเอาแห้งนี่
เตี้ยหน่อยบอก หัวไผ่ไปหาย บ้าน
ให้มันนอนก่อน
เอาหัวไผ่ออกไปน่ะ
นอนพักผ่อนก่อนนั่นแหละค่ะ
สบายดีนะเป็นเรื่องแหละ
เป็นวินเดี๋ยวจับเขาน้ำเขาน่ะมันมันแดดแห้งเพิ่นตากแดดเพิ่นใส่เครื่อง
บ่
นี่เนาะพี่น้องสำเร็จ เรียบร้อยเดี๋ยวเขาบ่ทอปีกายสามพี่น้องลุบไปสิบ สิบกว่าสอบมันจะทำไมฮะลุบเนาะ ยบ ปีกะสิบสอบปีกายได้สามสิบปีนี้น่ะจะ สามสิบปลายสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสามเนาะปีกาย
สามสิบ
สามสิบบ่ เฮาก็ลุบไปหลายเติบแล้วปีนี้นะพี่น้อง รวมทั้งข้าวเจ้าได้ยี่สิบสามสอบ <laughs> ปีกายสามสิบปีนี้ยี่สิบสาม ข้าวเหนียวนะพี่น้อง ข้าวเหนียวสิบหกข้าวเจ้าเจ็ดสอบ นี่เนาะ มัดเอาขึ้นรถเมื่อเราเอาเนาะพี่น้องเราอยู่บ้าน
ใช่ก็จอง เวลาของมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อืม รวมแล้วเด็กเขาเศร้าสามสอบเนาะพี่น้อง รูป <laughs> รูป
รุดปีกาย
รูดปีกายรูปพัวปีกาย
กายไปสามสิบ
ปีกายได้สามสิบเนาะพี่น้อง ปีนี้ได้เศร้าสาม รูปอยู่เจ็ดสอบ <laughs> มัดเนาะพี่น้องมาแล้วก็ค้นขึ้น
หลายคนทั้งอันเนี่ยบอกก็ได้
ย่อขึ้น เนาะพี่น้อง ปึ๊บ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 
ก็พ่อจะไปนั่งจับสระอยู่นั่นแหละ
ย่อนะพี่น้อง เอาเนาะพี่น้อง
นี่โลกินเอ็มร้อยนะเอา
ขั้นนั้นนะ ซื้อน้ำเด้โบ ซื้อน้ำนะ เอาใหายของโบนะ ก็เจ้าย่อเขาก็เจ้าซื้อน้ำกิน เนาะพี่น้องเอาเมื่อเราขั้นนั้นนะซุ่มนี่นะเมื่อเฮือนเนาะพี่น้อง นี่
ได้ได้
นี่เนาะพี่น้อง
แม่นี่แหละแกะไม้บ่อน
เอามาเฮือนอันนั้นนะเอาไปขึ้นเหล้า
โอ้ยอยากแกะ
ก็จะไปย่อ
โอเค รู้กัน
เนาะพี่น้อง มื้อนี้นะถือว่าสรุปผลงานหน้าธงแคมฮองเนาะพี่น้องได้ยี่สิบสามสอบเนาะพี่น้อง <laughs> รุดปีกายเนาะปีกายได้ สามสิบสอบเนาะพี่น้องรุดไปประมาณ หกเจ็ดสอบนี่เนาะพี่น้อง <laughs> ได้ยี่สิบสามสอบในปีนี้นะแก่ขึ้นแล้วนำเนาะพี่น้องสิบปลายแล้วก็เอามาเฮือนนำเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสแลกอะสิได้จบคลิปแล้วเนาะเอาไว้สรุปแต่ธงแต่ละธงเนาะบัดนี้พี่น้องยังอยู่ได้ยังนานุ่นทรายหน้าพ่นซิมเนาะพี่น้องแล้วก็แคมหวยเนาะยังอยู่สามบอนท่านแหละปันเนาะพี่น้องถ้าพุ่นแหล้วพี่น้องบัดทางรถไปได้พุ่นแหละจังสิปันเนาะเพราะว่าตอนนี้ทางก็ยังยากรถไถยังไปบ่ได้เนาะพี่น้องรถปั่นเขาก็ไปบ่ได้ โอเคเนาะพี่น้องไปพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลในเด้อ บ๊ายบายสวัสดี